สวัสดีครับ จากร้าน ThaielectricToy ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้ขอนำเสนอของตกแต่งบ้านอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันคือตัวโคมไฟที่เป็นภูเขาไฟนะ ตัวนี้น่าสนใจยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ดูที่กล่องก่อนละกันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นใสๆ เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านใน อ่ะ เราอย่าเพิ่งดู เราหมุนรอบๆก่อนละกัน อันนี้คือขนาดนะ ไอ้อันนี้คือตัวสินค้า จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ อ่ะหมุนมา หมุนมา หมุนมา ตัวนี้จะมีมอกอยู่ด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดีกว่าว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่อุปกรณ์ด้านในก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวโคมไฟ แล้วก็ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือตัว ตัวลาวานั่นเองนะ ก็วิธีการใช้ก็คือคุณจะต้องเอาไอ้ตัวเม็ดลาวาเนี่ยนะครับ ใส่ไปที่บนนี้ เนี่ยนะครับ ใส่ไปให้หมดเลย ยกถุงเลยนะครับ แล้วคุณให้ใส่น้ำ น้ำเปล่าลงไปนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปแกะตัวเม็ดลาวาใส่แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็เสียบปลั๊กให้คุณดูว่ามันมีการทำงานยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ใส่น้ำแล้วก็ใส่ตัวเม็ดลาวาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองเปิดสวิตช์กันดูนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวเม็ดลาวาก็จะพุ่งออกมา แล้วมันก็จะย้อนกลับไปที่เดิม เพื่อรอการดูดพ่นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองปิดไฟกันดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยงาม วางไว้ในบ้าน วางไว้ที่ห้องนอน เปิดไว้ก่อนนอนนะครับ ผมมีไฟอ่อนๆ ไว้ในบ้าน ไว้ในห้องนอนก็จะได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เสียงตัวนี้ไม่ค่อยดังนะครับ ไม่ค่อยดัง ไม่ค่อยดัง โอเคนะครับผม เดี๋ยวกลับมาเปิดไฟอีกสักรอบหนึ่งครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้กลับมาเปิดไฟแล้วนะ ทีนี้ถ่ายในสตูดิโอเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปวางไว้ที่ในตัวบ้านผมเองว่าพอไปวางกับในห้องรับแขกแล้วเนี่ย มูดอารมณ์มันจะประมาณไหนนะครับผม ตามลงไปดูเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ พอลองเอาลองลงไปวางที่ห้องรับแขกแล้ว บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะ ดูบ้านดูดีขึ้นมาแล้วก็ ดูดูมีลูกเล่นดีในบ้านนะครับ เวลาใครไปใครมาเนี่ย ก็จะมองอยู่ตลอดเวลา ก็ถ้าใครชอบสินค้าตัวเนี้ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ